สำบายดีพี่น้องมาพบพ้อกับบ่าวแก้วคนโก้สุริโยบันทามีแต่โก้ไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีอีกพี่น้องเอ้ยเนาะทางช่อง Joykinju Channel แล้วก็เพจ Joykinju อีกคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือกำลังใจจากพี่จากน้องเบิดทุกคู่ทุกคนพี่น้อง ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องแก้วก็ได้อยู่ที่หลังฟาร์มเนาะหลังคาเฟ่หลังร้านกาแฟหลังร้านอาหารเนาะพี่น้องวันนี้จะพาพี่พี่น้องมาชมบรรยากาศตอนเช้าๆกับ อ่าฟาร์มผักเนาะพี่น้องตอนนี้แก้วก็ได้อยู่ที่หลังโรงเรือนของอ่ามะเขือพี่น้อง มะเขือตอนนี้ก็คืองามแต่ต้นพี่น้องหมากบ่ค่อยเป็นเดี๋ยวแก้วสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางด้านในเนาะพี่น้อง ก็บรรยากาศตอนเช้า ก็มื้อนี้รู้สึกจะเป็นอากาศเย็นๆรู้สึกว่าฝนจะตกหรือบ่บ่รู้เนาะพี่น้องแก้วสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่ง อ่า ต้นมะเขือพี่น้อง แดดกำลังอันนี้ออกพี่น้อง ตอนนี้แก้วกำลังเดินเข้ามาเนาะย่างเข้ามา มะเขือทางด้านหลังพี่น้อง เนาะ ก็ ต้นสูงพี่น้องหมากบ่ค่อยเป็นปานใดเดี๋ยวแก้วสิหันกล้องให้พี่น้องเบิ่ง นะพี่น้อง ต้นขึ้นสูงคัก นี่ประมาณสามเมตรล่ะพี่น้อง เนาะ ลูกก็บ่ค่อยเป็นผลบ่ค่อยเป็นพอปานใด อันนี้ลูกของ มะเขือเนาะ ตอนแรกๆขึ้นแรกๆนี่บ่ค่อยเป็นพี่น้อง มาเป็นช่วงที่ว่ามันขึ้นสูงนี่ล่ะ เนาะก็บ่ค่อยดกพอปานใดบ่คือตอนอ่าต้นที่อยู่ทางด้านนอกเนาะ อ้าว ว่าไปไส บ่เห็นว่าผู้เทื่อแต่ตื่นแต่เช้า นะครับ ก็คือ โต๊ะผักก็ได้เปลี่ยนผักเป็นชุดใหม่แล้วพี่น้องเนาะ ส่วนขึ้นฉ่ายก็ยังอยู่พี่น้องขึ้นฉ่ายยังอยู่เนาะ ยังอยู่ขึ้นฉ่ายยังสวยงามอยู่พี่น้อง ส่วนซุ้มทาง อ่าทางด้านหลังที่ออกจากหลังร้านก็เป็น เป็นแตงก็จะเป็นเป็นเป็นบักถั่วแหละพี่น้องเนาะ เอ๊กล้องมันคือเป็นจั่งซี้เนาะ เป็นบักถั่ว กำลังขึ้นงามเลยพี่น้อง เนาะ แตงปลูก ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นถั่วแล้วพี่น้อง เปลี่ยนเป็นบักถั่ว เนาะ ส่วนต้นชะอมเดี๋ยว อ่า ส่วนต้นชะอมก็บ่ค่อยงามพอปานใดพี่น้องเนาะ เดี๋ยวหันกล้องพี่น้องเบิ่ง นะครับ ขึ้นฉ่าย โหระพาก็ ก็บ่ค่อยงามแล้วพี่น้อง เพราะว่ามันปลูกโดนแล้วเนาะ นี่ก็อายุก็เกือบตั้งแต่เมษาเนาะ เมษา พฤษภา มิถุนา กรกฎา สามเดือนพี่น้อง มีการเปลี่ยนแปลงไปหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ก็จะเป็น ขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายก็ตั้งแต่ ตั้งแต่พู้นล่ะพี่น้อง ก็ยังอยู่อยู่ ก็ยังเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง ก็บ่ค่อยเก็บแบบถอนราก เก็บตัดเอาแต่ไอ้ เก็บเอา เอาแต่ลำต้นเนาะ ลำต้นของ ของขึ้นฉ่ายนี่เนาะ คะน้าปลูกใหม่ ชุดนี้ก็ปลูกใหม่ อันนี้ก็ลงคะน้าเนาะพี่น้อง นี่เป็นคะน้า ชุดใหม่ คะน้าชุดใหม่ นี่จะเป็นกวางตุ้ง เนาะ กวางตุ้ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งพริก ส่วนพริกก็เก็บไปหลายชุดแล้วพี่น้อง หลายรอบละ เนาะ เก็บไปหลายรอบแล้วเนาะ ต้นก็ ร่วงโรยไปตามกาลเวลาพี่น้อง เนาะ พริก พริกขี้หนู สุกเต็มต้นเลยพี่น้อง บรรยากาศหลังร้านพี่น้อง ช่วงนี้ก็ร้านก็เปิดให้บริการแหน่แล้วก็ลูกค้าก็เริ่ม อ่า หลายขึ้นนะพี่น้อง หลายขึ้นเนาะ บรรยากาศ อ่า อยู่ฟาร์ม เนาะพี่น้อง ซุ้มถั่ว ถั่วพี่น้อง ซุ้มถั่วก็ โอ้ งามเนาะพี่น้องเนาะ งามหลาย งามหลาย กำลังเขียว เพิ่งหยอด หยอดไอ้ฝังปุ๋ยไปพี่น้อง ซุ้มทางด้านหลังเนาะ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวแก้วคนโก้สุริโยบันทา มีแต่โก้ไปหน้าเงินสิใช้ก็บ่มีแน่เด้อพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้สุขสบายดีพี่น้อง